ผมว่าท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวสารในช่วงนี้ หรือช่วงเดือนพฤษภาคมปี 63 นี้นะครับ คงจะได้เห็นโฉมของรถไฟฟ้าสายสีทอง และ APM ของสุวรรณภูมิกันแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็เป็นรถไฟแบบล้อยาง หลายคนที่ได้ยินคำนี้คงจะสงสัยว่า รถไฟแบบล้อยางมันคืออีหยังวะ รถไฟแบบนี้มันเป็นรถไฟยังไงหรอ มันเหมือนรถเมล์ที่มันต่อพ่วงกันชัดๆ รถไฟมันต้องใช้ล้อเหล็กสิ มันไม่ได้ใช้ล้อยางไม่ใช่หรอ ในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกให้ฟังนะครับ ในเรื่องของรถไฟล้อยาง Presented by TUM Twenty-Four ครับ รถไฟล้อยางคือรถไฟที่ใช้ล้อยางและวิ่งไปบนรางที่เป็นคอนกรีต เป็นระบบขนส่งมวลชนขนาดรองหรือ Light Rail โดยรถไฟรูปแบบนี้จะมีชื่อเรียกอยู่ 2 ชื่อครับ คือ 1. AGT ย่อมาจากคำว่า Automatic Guideway Transit 2. APM ย่อมาจากคำว่า Automatic People Mover โดยทั้งสองตัวนี้คือตัวเดียวกัน แต่จะเรียกต่างกันตามลักษณะการใช้งาน คือตัว AGT เนี่ยจะใช้ในรูปแบบระบบขนส่งมวลชน ส่วนในตัวของ APM เนี่ยจะใช้ในรูปแบบขนส่งผู้คนในสนามบิน โดยการออกแบบจะต่างกันเพียงเล็กน้อย ซึ่งรถไฟแบบล้อยางนี้เป็นระบบขนส่งมวลชนนำทางอัตโนมัติ คือรถไฟจะทำงานหรือวิ่งไปโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่มีคนขับ หรือถ้าพูดง่ายๆ เป็นรถไฟแบบไร้คนขับนั่นแหละ โดยรถไฟจะใช้ล้อยางวิ่งไปบนรางคอนกรีตที่ออกแบบมาเพื่อรับรองตัวรถไฟแบบนี้โดยเฉพาะ โดยจะมีรางนำทางหรือไกด์เวย์อยู่ตรงกลางทางวิ่ง ซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมการเดินรถ ดังนั้นตัวรถไฟจะวิ่งไปทางไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวรางนำทางนี่แหละ และรวมถึงเป็นรางจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับตัวรถไฟฟ้าอีกด้วยครับ รูปแบบของรถไฟแบบล้อยางเบื้องต้นครับ คือตัวรถไฟจะมีขนาดเล็ก สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 103 คนต่อตู้ ความเร็วเฉลี่ยที่ให้บริการอยู่ที่ 25-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถให้บริการแบบอัตโนมัติ หรือแบบไร้คนขับได้ โดยใช้รางไกด์เวย์เป็นตัวนำทาง ความกว้างทางวิ่งต่อทางจะอยู่ที่ประมาณ 3.2 เมตร สามารถเข้าโค้งได้ในรัศมีต่ำสุด 22 เมตร และสามารถขึ้นความชันได้สูงสุด 10% โดยรถไฟแบบล้อยางนี้มีใช้งานในหลายประเทศ เช่น ญี่ปุ่น จีน สิงคโปร์ เมืองดูไบ เป็นต้นครับ มาพูดถึงเรื่องตัวรถไฟล้อยางในประเทศไทยกันบ้าง ซึ่งในประเทศไทยได้มีการใช้รถไฟแบบล้อยางนี้ 2 โครงการด้วยกันครับ คือ 1. รถไฟฟ้าสายสีทอง ช่วงกรุงธนบุรีคลองสาน โดยจะใช้รุ่น Bombardier Innovia APM 300 ทั้งหมด 3 ขบวน ขบวนละ 2 ตู้ โดยจะเปิดให้บริการภายในเดือนตุลาคมปี 63 นี้ครับ 2. รถไฟฟ้าที่ใช้ในสนามบินสุวรรณภูมิ โดยจะใช้รุ่น Siemens Citywell and Ever อ๋อ ซีเมนต์นี่ไม่ใช่ปูนซีเมนต์นะครับ มันเป็นแค่ชื่อแบรนด์หรือชื่อบริษัทผลิตรถไฟฟ้าเฉยๆ ซึ่งรุ่นนี้มีทั้งหมด 6 ขบวน ขบวนละ 2 ตู้ โดยจะเปิดให้บริการพร้อมกับเปิดอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ หรืออาคารเทอร์มินอล 2 ในสนามบินสุวรรณภูมิ ภายในสิ้นปี 63 นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแนวรถไฟแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม Goodbye สวัสดีครับ